สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ บริเวณที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นโซนของฝรั่งสายพันธุ์แดงอโยธยาค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็คือต้นแม่พันธุ์ของฝรั่งแดงอโยธยาค่ะ ซึ่งที่สวนนะคะก็ขยายพันธุ์เองค่ะ โดยวิธีการตอนกิ่ง ฉะนั้นกิ่งพันธุ์ที่ได้ออกจากสวนนะคะ ก็จะเป็นกิ่งสายพันธุ์แท้ค่ะ ฝรั่งสายพันธุ์นี้นะคะ ใบของมันจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ลักษณะ คล้ายๆใบของฝรั่งหงเปาสือนะคะ แล้วก็มีลักษณะเหมือนขนๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นอกจากใบมีสีแดงแล้วนะคะ กิ่งของมันก็มีสีแดงนะคะ รวมถึงรากของมันก็มีสีแดงค่ะ และนี่นะคะคือผลของฝรั่ง แดงอโยธยาค่ะ เวลา ติดดอกนะคะ แล้วให้ผลนะคะ ผลก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวครูเติ้ลพามาดูผลที่ยังเล็กๆอยู่นะคะ แล้วก็จะพาไปดูผลที่ โตแล้วนะคะ แล้วก็จะชิมให้ดูด้วยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ติดผลสวยแบบนี้เลยนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไป ดูผลที่ใหญ่แล้วก็ สามารถ เฉาะผลผลิตรับประทานค่ะนี่เลยค่ะนะคะ ฝรั่งแดงอโยธยาค่ะ นี่นะคะ สดๆจากต้นเลยนะคะผลนี้นะคะ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ โห กำลังดีเลยแหละเดี๋ยวเราผ่าให้ ชมนะคะ เมื่อกี้ฟังเสียงนะคะ น่าจะ แก่แล้วนะคะ นี่ ว้าวนี่ค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะมีสีแดงนะคะ มีเมล็ดเล็กน้อยนะคะ เมล็ดไม่เยอะมากนะคะ แล้วเราก็จะมาชิมฝรั่งแดงอโยธยากันค่ะ อร่อยมาก รสชาติคล้ายๆฝรั่งหงเปาสือเลยค่ะ มีความหวาน แล้วก็มีกลิ่นหอมของฝรั่งนะคะ ที่สำคัญนะคะ ผล ด้านนอกสีแดง เนื้อด้านใน ก็สีแดงเช่นเดียวกันค่ะ แดงอโยธยา3นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังหากิ่งพันธุ์ฝรั่งแดงอโยธยานะคะ มีผลผลิตที่เห็นตามรูปเลยนะคะ ลักษณะของมันก็เมล็ดน้อยค่ะ นะคะ ก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้ที่เพจบ้านสวนคุณครู หรือเบอร์โทร 0811978266 หรือ 0859464551 เลยนะคะ เราขยายพันธุ์เองค่ะ นี่ค่ะ กิ่งตอนนะคะที่เห็นนี่นะคะ นี่ค่ะ ตอนไว้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกรากนะคะ แต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูเติ้ลก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพาชมสวนฝรั่ง สวนมะม่วงสีชมพูในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ